เข้าใจเข้าถึงพัฒนาศาสตร์พระราชาเพื่อความมั่นคง เป็นศาสตร์พระราชาที่ทรงให้ความสำคัญกับสถานการณ์ความมั่นคงเชิงโครงสร้าง พออยู่พอกินและพึ่งตนเองได้ มุ่งพัฒนาคนและชุมชนให้เข้มแข็ง ให้การพัฒนาระเบิดจากข้างในให้คนในชุมชนมีความพร้อมรับการพัฒนาหรือการเปลี่ยนแปลง โดยกระบวนการมีส่วนร่วมเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของคนชุมชนและพื้นที่อย่างยั่งยืน ซึ่งกระบวนการดำเนินงานยึดหลักตามยุทธศาสตร์เข้าใจเข้าถึงพัฒนา มาใช้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อผลสำเร็จของงาน เข้าถึง การพัฒนาต้องมีความเข้าใจเรื่องภูมิสังคมและประชาชน คือลักษณะทางกายภาพ สภาพภูมิประเทศและสภาพแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ ลม ไฟ ป่า และเข้าใจคน คือสังคมวิทยา วัฒนธรรมของแต่ละสังคม ภูมิภาคและท้องถิ่น โดยศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ ค้นหาปัญหาและความต้องการ อย่างถ่องแท้และวิเคราะห์ ทั้งนี้ในความเข้าใจเรื่องคน นอกจากเราเข้าใจแล้ว ต้องให้ประชาชนเข้าใจเราด้วย เข้าใจการทำงาน เข้าใจประโยชน์ข้อดีข้อเสีย ในฐานะผู้รับผลกระทบด้วย โดยเป็นการสื่อสารสองทางเข้าถึง โดยสื่อสารและสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนและประชาชน เพื่อสร้างความเข้าใจมั่นใจ และนำไปสู่ความเข้มแข็งในชุมชนเป็นการเข้าถึงเขา ในขณะเดียวกันควรสร้างช่องทางให้ชุมชนและประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการดำเนินงาน วิเคราะห์ปัญหาและความต้องการร่วมกันเพื่อให้เขาเข้าถึงเราด้วย พัฒนาเป็นการใช้ทักษะการบริหารจัดการที่สามารถรวมปัจจัยต่างๆ ได้แก่คนทุนองค์ความรู้เทคโนโลยี มาดำเนินกิจกรรมให้ดีขึ้นเจริญขึ้น การพัฒนาจะเกิดได้ต่อเมื่อมีความเข้าใจที่ถูกต้องเป็นพื้นฐาน มีการเข้าถึงเป็นพลังขับเคลื่อน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมตอบสนองต่อความต้องการที่แท้จริงของประชาชน โดยศาสตร์การพัฒนาตามแนวพระราชดำริ มุ่งเน้นให้องค์ความรู้ มุ่งประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก และยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง เราไม่ได้ต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ ต่อสู้กับผู้คน แต่กำลังต่อสู้กับความยากจน หิวโหย พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ โครงการพัฒนาที่ราบเชิงเขาจังหวัดปราจีนบุรี ปี 2522 เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2516 ได้เสด็จเปิดอาคารเรียนโรงเรียนร่มเกล้าที่บ้านหนองแคน ตำบลดงหลวง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม และมีหมายกำหนดการในการเยี่ยมฐานปฏิบัติการฝ่ายทหาร แต่ในขณะเตรียมการรับเสด็จได้เกิดการปะทะต่อสู้กับกองกำลังของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในป่าเขา แต่พระองค์ยังคงเสด็จเยี่ยมทหารตามพระราชประสงค์ และได้พระราชทานพระบรมราโชบายในการดำเนินงานความว่า ให้คนไทยรักและอะลุ่มอล่วยปรองดองและให้อภัยซึ่งกันและกัน ซึ่งในเวลาต่อมาทรงอธิบายคือ การรู้รักสามัคคี พระบรมราโชบายรู้รักสามัคคีดังกล่าวพลโทเปรมติณสูลานนท์ แม่ทัพภาคที่2ในขณะนั้นได้น้อมนำมาเป็นนโยบายการต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภายใต้นโยบายการเมืองนำทหารที่มุ่งสร้างความเข้าใจกับประชาชนผู้หลงผิด ใช้ปฏิบัติการจิตวิทยาและช่วยเหลือประชาชนเป็นหลักสนับสนุนการปฏิบัติการของฝ่ายทหาร ซึ่งเป็นตำราเล่มใหม่ตามแนวทางพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชนับเป็นจุดเริ่มต้นของศาสตร์พระราชา ในยุทธศาสตร์การพัฒนาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ และแล้วปี 2523 พลเอกเปรมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจึงออกคำสั่งที่ 66/2523 เรื่องนโยบายการต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์โดยการรุกทางการเมือง มีผลบังคับใช้ทั่วประเทศ เวลานั้นพลเอกชวลิตยงใจยุทธดำรงตำแหน่งเจ้ากรมยุทธการทหารบก แต่มีภารกิจลับเฉพาะ ในการเดินทางไปปฏิบัติการภารกิจการทูตใต้ดินมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายเกรียงศักดิ์ซึ่งการทำงานลับของบิ๊กจิ๋วก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งในการยุติการสู้รบในประเทศไทย ต่อมาบิ๊กจิ๋วได้ควบตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายธุรการกองอำนวยการรักษาความสงบแห่งชาติ หรือกอรมน.เพื่อความคล่องตัวในการทำงานตามคำสั่งที่ 66/2523 ให้บรรลุผลงานชิ้นโบแดงของบิ๊กจิ๋วคือภารกิจการทูตใต้ดินเป็นการเจรจากับ ผู้นำกลุ่มสหายเขตงาน 444 อีสานเหนือจนเกิดวันสันติภาพ 1 ธันวาคม 2525 มีสหาย 400 คนแบกปืนมามอบตัวต่อหน้าพลเอกอาทิตย์กำลังเอกผบ.ทบ.สมัยนั้นโดยได้รับความร่วมมือและช่วยเหลือจากจีนเหมือนเมื่อครั้งสงครามเวียดนาม รูปธรรมของการมอบตัวครั้งใหญ่ได้ส่งผลสะเทือนไปทั่วประเทศนี่คือชัยชนะของกองทัพแห่งชาติต่อพกท.โดยชูยุทธศาสตร์การเมืองนำการทหารได้นำประเทศไทยสู่การปรองดองชาติและดับไฟสงครามประชาชนโดยมีบุคคลผู้มีชื่อเสียงในปัจจุบันหลายท่านได้วางอาวุธออกจากป่ามากมายเพื่อกลับบ้านมาใช้ชีวิตอย่างปกติเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย
แล้วก็ข้าวนี้ปลูกที่ไหน
ที่นั้น
ตรงนี้นะ แล้วก็ได้46ครั้ง46ไร่นะ แต่ก่อนนี้เคยทำไหมที่นี่ เคยปลูกไหม
แต่ก่อนเนี่ย ปีที่แล้วทำ
ปีที่แล้วได้เท่าไหร่
ปีที่แล้วได้ 32 ครั้ง
นะ แล้วก่อนนั่นน่ะก่อนนั้นปี331อะไร
ปลาย
เรา3-4 ปี
เมื่อปีกลาย
ได้เท่าไหร่
ก่อนเนี่ย
เคยได้ไหม
น้อยได้น้อย
ก็เคยมาที่นี่ เราเห็น ข้าวต้นขึ้นมาไม่เขียวเหลืองหมด
เดี๋ยวนี้ก็ปรับปรุงดีขึ้นมากแล้ว
เดี๋ยวนี้ใช้ได้นะ ดีใจได้ผลนะ
ครับ